โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลุช Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ เพราะว่าผมทิ้งช่วงอีเวนต์ไปเยอะอยู่นะ ตั้งแต่อีเวนต์มาวันที่ 17 ใช่ไหม แล้วผมก็ยุ่งกับการใส่คำบรรยายนั่นแหละนะ ใส่ทั้งแปลทั้งใส่คำบรรยายมันก็หนักเอาการอยู่นะ โอเค เอาเป็นว่าผมถือว่าคลิปเนี้ยมันจะเป็นการพูดถึงตู้กาชา A แล้วก็ตู้กาชา B ไปในตัวเลยเนาะ เพราะว่าในวันที่ผมอัดคลิปอยู่อ่ะมันเป็นวันที่ 24 แล้วนะฮะ ก็ถือว่ามันมาหมดแล้วอ่ะทั้งตู้ A ตู้ B เนาะ ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงเพชรที่ได้ก่อน เพชรที่ได้ในอีเวนต์นี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด ด่าน battle เนี่ยมันจะมี 3 ด่านก็คือ 600 เพชรใช่ไหมด่านละ 200 เพชรไง มี 3 ด่านก็ 600 เพชร ส่วนStory Phase เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 อัน ก็ทั้งสิ้นประมาณ 400 แล้วก็รวม Quest Campaign ด้วยนะ ก็จะได้ประมาณ 2,000 พอดีพอดีอ่ะ ก็ไปหาเพิ่มอีกหน่อย 1,000 เพชรก็ได้สุ่มซะ 10 โลนะฮะ แต่ผมก็เกลือรับประทานไปแล้วล่ะ แต่เราจะมาพูดถึงตัวแจกก่อน ตัวแจกเนี่ยพลาดไม่ได้ ก็คือตัวของอาโนเนะนะฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เล่นเกมนี้ตั้งแต่ต้นเกมนะ ตั้งแต่เกมเปิดหรือว่าเพิ่งมาเล่นตอนนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน เพราะว่าไอตัวละครอาโนเนะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ทุกคนได้เจอเป็นคนแรกๆหรือมั้งมันเป็นตัวละคร NPC แนะนำผู้เล่นน่ะ ซึ่งกว่านางจะมาเป็นตัวละครให้เรา playable เนี่ย ก็ล่อไปประมาณเกือบจะ3ปีแล้ว เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงเนี่ย ในวันที่ 17 นะ มันก็จะเป็นวันครบรอบเกมเปิดให้บริการครบรอบ 3 ปีนะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจอยู่นะ เพราะว่าอาโนเนะนึกว่าจะมาเป็นตัวแจกในช่วงครบรอบเกม 3 ปี แต่ถ้าสมมุติว่าอาโนเนะมาตอนนี้แสดงว่าตัวแจกน่าจะปังกว่านี้ <laughs> อาจจะเป็นตัวมาริโอดีเซลในชุดอื่นก็ได้ ค่อยว่ากันเนาะ โอเค อาโนเนะเนี่ยจะอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน ก็จะมีกลุ่มของ Lost Story ก็คือกลุ่มชื่อเกม อันนี้แอบลุ้นว่าอาจจะมีชื่อเกมอื่นในอนาคตก็ได้นะ ที่อยู่ในจักรวาลของโค้ดกีอาร์ตแค่ทฤษฎีนะ ต่อมาก็จะมีเป็นกลุ่ม Max Toon Mechanic Toon อ่ะแล้วแต่คนจะอ่าน มันจะเป็นกลุ่มฟังเฟืองอ่ะ เป็นกลุ่มที่ว่าเอาไว้เล่น challenge ส่วนใหญ่ ซึ่งตัวของอาโนเนะเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ support ตัวมาริโออ่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดยรวมของอาโนเนะคือทำอะไรได้แล้วกัน อาโนเนะเนี่ย อยู่ในประเภทของ King Type เป็นนักบินประเภท สายกลยุทธ์ ก็คือตัว sup สาย King อ่ะ ก็คือส่วนใหญ่ตัว King เนี่ยจะยิงระยะไกลได้ sup ได้ หรือไปทาง debuff ก็ได้แล้วแต่ แต่เท่าที่ดูน่าจะเป็นตัว sup มากกว่านะ skill สีเขียว มา เดี๋ยวเรามาดู skill ที่1กันมา ลงมามีผลทันทีทำการแจก buff ให้กลุ่ม นักบินที่อยู่ในสังกัด Lost Story ก็กลุ่ม ตัวละคร original ของเกมอ่ะ ของเกมนี้ อย่างเช่นมาริโอ มายะ อาโนเนะ คุณคาริส คารี่ แล้วก็ตัวของ เซอร์ซัฟไฟคาราสเงี้ย ตัวละครที่มัน มีเฉพาะในเกมนี้เท่านั้นน่ะ ซึ่งผมไม่แน่ใจนาดิล่าอยู่ในกลุ่มนี้ไหมวะ เพราะว่าเดิมทีนาดิล่ามันมีตัวตนจริงๆในภาคคืนชีพไง แต่แค่เป็นตัวประกอบนะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกัน โอเค ก็แจก buff กลุ่ม Lost Story ใช่ไหม การตายได้1ครั้ง แล้วก็พร้อมฟื้นฟู 100% ค่า HP เต็ม 100% น่ะ แล้วก็มี เรื่องของ แจก buff ในระยะเวลา 14 วินาที โดยการ buff ให้โจมตี กับใช้ skill เนี่ย ใช้ skill Nightmare Flame หรือ skill อะไรก็ตามนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็น skill Nightmare Flame นะ skill อะไรก็ได้ของนักบินน่ะ ที่มันมี กวาดด้วยพลังโจมตีคูณเท่าไหร่ก็ว่ากันไปอ่ะ มันรวมหมดนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็คือ มันแจก buff การันตีติด cri เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill นักบิน skill Nightmare Flame อะไรแบบเนี้ย มันจะการันตีติด cri เสมอใน 14 วินาที ก็ใครที่สนใจเล่นตัว กลุ่มดีเซลอะไรอย่างเงี้ย หรือกลุ่มตัวละคร original ก็น่าสนใจนะฮะ ส่วน skill ที่2เนี่ยคือ ในระหว่าง battle เนี่ย ก็แจก buff ให้กลุ่มเดิม นักบินที่อยู่ในกลุ่ม Lost Story โดยการเพิ่ม Max HP เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน 50% แล้วก็ลด cost ให้อีก 20 เวลาหันทิศลด cost ให้อีก 100% แล้วก็เพิ่ม แต้มตอนเริ่มต้นเกมอ่ะ ที่ว่าในแต่ละด่านอ่ะ มันจะมีแต้มให้ใช้ใช่ป่ะ บางด่านอาจจะให้น้อย บางด่านให้มาก แต่เนี้ยมันจะเพิ่มไปเลย 24 แต้มตอนเริ่มต้นเกม แต่แค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่ามันเพิ่มให้แค่ตอนเริ่มต้นเกมเท่านั้น ก็ ส่วนใหญ่ King Type มันก็จะประมาณนี้หมดแหละ4ดาว ก็คือมันจะมีตัวเริ่มต้น global code เริ่มต้นให้อะไรแบบนี้ บางทีมันก็ม้าก็มีนะ โอเคก็ถือว่ามันเป็นตัว sup ให้กลุ่ม Lost Story อ่ะ ก็คือกลุ่ม ตัวละคร original ของเกมนี้ ซึ่งจะเล่นทีมดีเซลก็ได้นะ เพราะว่าทีมดีเซล มาริโอมายะในเกมนี้ก็ถือว่าทำได้ทั้งทีมแล้ว น่าจะมีเกิน10ตัวแล้วนะ น่าจะมีเกิน10แล้วก็น่าจะทำได้แหละนะ โอเค เรามาดูตู้กาชากันดีกว่า ไปโอเคตอนนี้เราอยู่หน้าตู้กาชา อีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ตาตึงในหัวใจนะฮะ ซึ่งมี2ตู้ด้วยกัน ก็จะมีตู้ A นะครับ ตู้ A เนี่ย ก็จะมี ตัวอย่างของ มาริโอในชุดฝันร้าย แล้วก็มีตัวของ เลล่าที่อยู่ในอีเวนต์ฝันร้ายนะครับ แล้วก็จะมีตู้เนี่ยไอตู้ B นะครับ ตู้ B เนี่ยก็จะมีแค่ C2 นะฮะ เดี๋ยวเรามาอธิบายแต่ละตัวกันว่าทำอะไรกันได้บ้างนะ เริ่มจากตัวแรกตัวมาริโอก่อนเลย มาริโอฝันร้ายนะฮะ มาริโออ่ะอยู่ในกลุ่มดังนี้เลย ก็คือมีกลุ่มสหประชาชาติ แล้วก็มีกลุ่มหน่วยข่าวกรองพิเศษ อิซาโยอิ อันนี้ถ้าเกิดใครได้ดูบทสรุปแบบย่อที่ผมทำไปแล้วอ่ะจะเข้าใจเลย แล้วก็จะมีกลุ่ม Lost Story นะ เอาไว้เล่นทีมที่อโนเนสซับได้อ่ะ ซึ่งตัวของมาริโออ่ะอยู่ในกลุ่มม้า ก็คือกลุ่มผลิตแต้ม กิมมิคเกี่ยวกับแต้มทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามันเอามาบู๊ได้ไหม ได้ แต่อาจจะบู๊ไม่ได้เก่งเท่าควีนนะ ถามว่าม้าตัวเก่งๆมีไหมมันก็มี แต่ก็ต้องดูที่ combo ระหว่างตัวหุ่นแล้วก็ตัวของ นักบินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง นะม้าที่เก่งๆเลยนะ ที่ผมนึกออกก็จะมีแต่ไอตัวอากิโตะอ่ะ อายาเมะน่าจะใช่มั้งชื่อนี้ป่ะ ที่มันมีมดฟ้าสายม้าเก่งอยู่นะ แล้วก็เรามาพูดถึง skill หนึ่งกัน skill หนึ่งเนี่ยคือ ลงมามีผลทันทีทุกๆ15วินาทีทำการผลิต global code 8 แต้มนะซึ่ง ก็คือเป็นตัวผลิตแต้มปกติ แล้วก็มีเพิ่ม ไม่ใช่เพิ่ม ลดจำนวน cost ของ unit ที่จะส่งในครั้งถัดไป 80% นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าทำไมมันแค่ 80 อย่าลืมว่าตัวมาริโอมีหุ่นประจำตัว จะให้ขับหุ่นตัวไหนก็ได้ จะให้ขับหุ่น หุ่นกัสโก หุ่นอะไรของดีเซลทั้งหลายอ่ะ คือดีเซลมันมีหุ่นประจำตัวเยอะนะ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ skill เวล5ซึ่ง skill เวล5ก็จะได้ 100% เต็ม ก็คือส่งฟรีอ่ะเอาง่ายๆได้แต้มแล้วส่งฟรีนะ ก็ดีถือว่าดีอยู่ แล้วก็ ในระยะเวลา 15 วิทำการ buff ให้ทุกคน ที่เป็นพันธมิตรฝ่ายเราอ่ะ ในสนามนะ ตีนักบินที่อยู่ในบริเตเนียแรงขึ้น แล้วก็มีตี Nightmare ที่อยู่ในฝั่งบริเตเนียกองกำลังบริเตเนียแรงขึ้น 45% อย่างละ 45 ก็คือตีนักบินแรงขึ้น 45 แล้วก็ตี Nightmare ที่อยู่ฝั่งกองกำลังบริเตเนียอีก 45 ก็ถ้าเลเวล5ตีซะ 50% แล้วกัน 50% 2 ครั้งก็ได้เท่ากับเกือบ 100% แล้ว น่าจะประมาณ 100% เลยแหละ ก็คือตีเอาง่ายๆคือเอามา buff ให้ตัวขุนนางดีเซลได้เลยนะ ขุนนางดีเซลมันก็ตีแรงเวอร์วังอยู่แล้ว จะให้ตีแรงเวอร์อีก แต่อันเนี้ยมันดีตรงที่เอามา sup ให้ทุกคนตีแรงขึ้นได้ ผมว่าโอเคอยู่ อันนี้เหมาะกับผู้เล่นที่เล่นใหม่ได้นะ แบบส่วนใหญ่แล้วศัตรูมันอยู่ฝั่งบริเตเนียส่วนใหญ่ไง ไอ้พวกเนื้อเรื่อง R1 โรซิโลเฮน R2 อะไรเงี้ย มันยังถือว่าอยู่ฝั่งบริเตเนียเยอะอยู่อะ แต่พออยู่ฝั่งภาคพื้นชีพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ อาจจะเป็นแค่ตัวผลิตแต้มแล้วก็ลดคอร์สให้แค่นั้นนะ ก็โอเคอยู่นะ โอเค skill ที่2เนี่ยคือในระหว่าง battle เนี่ย เมื่อมาริโอมายะทำการขับหุ่นเพดูลัมนะฮะ ก็จะทำการ อ๋อ มันมีบอกว่า Nightmare จำพวกเพดูลัมใช่ไหม หรือ Nightmare จำพวกที่อยู่ในสหประชาชาติ แสดงว่าในอนาคตเนี่ย กลุ่มสหประชาชาติจะมีหุ่นเพิ่มใช่ไหม แบบหุ่นของมาริโอดีเซลอะไรเงี้ย อาจจะไปแบบประมาณนั้นก็ได้ เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่ง ก็คือเอาง่ายๆคือมันจะลดเวลาให้กับเพดูลัม แล้วก็หุ่นที่เป็นสหประชาชาติ ใช้เวลาเตรียมการน้อยลง 50% เวลาเตรียมการคืออะไร เวลาที่ตอนเริ่มต้นด่านแล้วมันจะติด cooldown อยู่สำหรับหุ่นที่เป็น Nightmare พวกแบบ Gen 7 Gen 8 Gen 9 อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วไอ้พวก Gen 7 ขึ้นไปอ่ะ มันจะติดระยะเวลา cooldown ส่วนใหญ่นะ ไม่ก็ tier มันไม่ก็ Gen 8อ่ะ เพราะเพนดูลัมล่าสุดมันก็อยู่ Gen 7 กับ Gen 9 แต่ก็ติด cooldown นะ ก็เลย โอเค ถ้าเกิดใครแบบมีเพนดูลัมตัวใหม่ ไอ้เพนดูลัม Resurrection แล้วมีติดปัญหา cooldown อยู่อ่ะ ก็ใช้มาริโอลด cooldown ได้ ลงได้เลย ก็ถือว่าดีนะ ดีอยู่ แล้วก็มีใครอีก เรามาอ่านดู แล้วก็มี buff ให้ตัวของมาริโอมายะ แล้วก็นักบินที่อยู่ในสหประชาชาติ เพิ่มอีก max ค่า HP เพิ่มอีก 2,750 แล้วก็มี heal เด้งให้ด้วย 7% ต่อ 0.7 วินาที skill ที่2เนี่ยคือเอาง่ายๆคือมันมีลดเวลาเตรียมการให้กับหุ่นเพนดูลัม แล้วก็หุ่นที่เป็นสหประชาชาติ แล้วก็จะมีเรื่องของ heal เด้งเนาะ มี heal เด้งให้หลักๆเลย แล้วก็มีเพิ่ม max HP นิดหน่อย ก็คือตัว sup กลุ่มตัวเอก แล้วก็สหประชาชาติ อารมณ์ประมาณนั้น โดยรวมคือเป็นม้าที่ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้แย่ เลยเพราะว่ามาริโออ่ะมันมีหุ่นเก่งเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Pendulum Full Arm หรือว่า Pendulum Resurrection อะไรเงี้ยซึ่งไอตัวมาริโอตอนเนี้ยมันเป็นตัวที่เก่งสายประชิดใช่ไหม ก็ให้ขับ Pendulum Resurrection ก็ได้ มันก็น่าจะ combo skill กันได้อยู่อะแต่อาจจะแค่ เรื่องเงื่อนไข ไอเงื่อนไขในการใช้ Pendulum Resurrection ทุกคนรู้กันอยู่อ่ะมันกินค่า HP เยอะเนาะ ถ้าไม่มี skill ลดเงื่อนไขอ่ะยาก ก็อาจจะให้ขับหุ่นจำพวก Pendulum Full Arm แทนก็ได้เนาะหรือให้ขับไอ้คุเมโซเกสึแทนก็ได้เหมือนกัน ได้หมดอ่ะขอให้เป็นหุ่นประจำตัวของนางอ่ะเอ้ยของมันอ่ะของนายของเขา สักอย่างหนึ่งแหละโอเค โดยรวมผมมองว่า tier ไม่ X 3ตัวหรอกเต็มที่ก็น่าจะ F บวกไม่ก็ XX เป็นผมผมก็สุ่มนะแต่เพชรไม่เหลือแล้ว <laughs> โอเคต่อมาตัวของเลล่าในอีเวนต์ฝันร้ายนะฮะ อยู่ในกลุ่มสหประชาชาติคือณปัจจุบันก็อยู่ในกลุ่มสหประชาชาติแล้ว แล้วก็เป็นนักบินประเภทคิงไทยนะฮะเป็นตัว sup อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนใหญ่แล้ว skill 2อะไรพวกเนี้ยไอ้ skill 1 skill 2ที่เป็นไอคอนสีฟ้า ไอคอนสีฟ้าส่วนมากจะเป็น buff มากกว่า ถ้าเป็น skill 2แบบสีเทาก็จะเป็นพวก อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือไม่ก็ debuff เพิ่มเติมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน skill 1คือลงมามีผลทันทีแจก global code 14 แต้ม คิงที่เป็นม้าอีกแล้ว <laughs> ในระยะเวลา15 วินาทีทำการ โอเคทำการ buff ให้พันธมิตรที่อยู่ในระยะ โจมตีปกติ3เป้าหมาย ไม่ใช่3เป้าหมาย คืองี้ มัน เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อโอเคโอเค คือ มันคือทำการ buff ให้พันธมิตรทุกคนที่อยู่ในระยะโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ buff ที่ว่าคือกำจัดศัตรูได้1เครื่องก็จะได้ global code 3แต้ม อันนี้ buff แบบเดียวกับไอ้ มิด X หรือไม่ก็อากิโตะฮาโลวีนน่ะ แบบเดียวกันเลยคือเมื่อกำจัดศัตรูได้เราจะได้ global code 3แต้มต่อ1เครื่องอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมี ทำการ ล้างผล debuff จาก skill ฝ่ายตรงข้ามได้ ก็คือกันได้ด้วยใช่ไหม15 วิ ก็โอเคนะ ก็คืออารมณ์คล้ายๆกับว่า ไอ้ตัวเนี้ยคือแจก buff ทำให้ผลิตแต้มได้ถ้ากำจัดศัตรู แล้วก็จะมีเรื่องของการ ผลหรือว่าล้างผลให้ 15 วินี่แหละ มันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน skill 2เนี่ยคือที่เด็ดเลย ในระหว่าง battle เนี่ย ผู้เล่นสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือได้นะฮะ ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือเนี้ยก็คืออเล็กซานเดอร์โดมนั่นเอง นะฮะอเล็กซานเดอร์โดมกี่เครื่องนะ เดี๋ยวขออ่านก่อน ใช้คอร์ส12 แต้ม 1.5 2 เครื่องอเล็กซานเดอร์2 เครื่องนะครับ แล้วก็ โจมตีศัตรู ที่อยู่ในระยะทั้งหมด ด้วย damage ตายตัว 28,999 นะครับ โดยใช้เวลาประมาณ 1.5 ศัตรูที่อยู่ในระยะ 5 เป้าหมาย โอเค ได้แค่ 5 เนาะ ถ้าทั้งหมดก็โกงเกิน <laughs> บอกพูดตรงๆนะ แต่ว่าแค่ 5 เป้าหมายก็โกงแล้ว แล้วมันมีเรื่องอะไร เดี๋ยวขออ่านละเอียดอีกทีนึง เห็นแป๊บๆอยู่ 5 เป้าหมายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ๋อ มันกันศัตรูได้10 ครั้งใช่ไหม ก็คือมันโดนตีได้10 คิด โอเค มันคล้ายๆกับลูกน้องคารี่อ่ะ ที่ว่า มันลงมาโจมตีใส่ศัตรูได้ แล้วก็ สามารถกัน ศัตรูได้10 ครั้ง พอโล่แตก10 ครั้งก็ เรียกต่ออีกไม่ได้แค่นั้นเอง ก็คือตัวจุดเด่นของเลล่าเนี่ย เป็นตัว มีแจก buff เพิ่มแต้มใช่ไหม แล้วก็มี ล้างผลการผลให้ ส่วน skill 2เนี่ยคือลูกน้องโหดมี2เครื่อง คือมีอเล็กซานเดอร์โดมที่จะลงมาไล่บี้ศัตรู แล้วก็สามารถ ทนได้10 ครั้ง ก็ถือว่าเอามาเล่นใน arena ได้อะ สงครามโดมมันยังจะไม่จบสินะ โอเค ตู้นี้ถ้าถามว่าคนจะสุ่มหาอะไรกันก็น่าจะไม่พ้นเลล่าแหละ เลล่ามาดูน่าใช้ใน arena หรือว่าใช้ในนี่ได้ในด่านเนื้อเรื่อง หรือว่าพวกแบบไอ Expedition อะไรเงี้ยได้ พวก challenge ได้ แต่ว่าตัวของดีเซลไม่ใช่ไม่เก่งนะ แต่แค่อาจจะ เอามาเฉพาะทางนิดหนึ่งเฉพาะทางในเชิงที่ว่าถ้าด่านไหนเป็นศัตรูบริทาเนียมันเหมาะกว่า แค่นั้นเอง โอเคเรามาดู skill ของ C2 กัน C2 เนี่ยเป็นตู้ B เนาะ C2 ฝันร้ายนะฮะก็เป็นนักบินลุกไทยแล้วก็อยู่ในกลุ่มสหประชาชาติด้วย ก็ถือว่า C2 อยู่ในสหประชาชาติแบบเบื้องหลังใช่ไหม เพราะว่าในไม่สามารถออกเบื้องหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดู จุดเด่นของ C2 ก็รู้กันอยู่อ่ะเลือดเยอะใช่ไหม defense เยอะ ก็คือจุดเด่นของนางอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอามาโจมตีประชิดก็ได้ระยะไกลก็ได้แต่มันไม่สุดอ่ะ เพราะว่ามันโจมตีได้แค่เกือบ700ทั้งคู่เลยมัน ก็คือเอามาชนได้อย่างเดียวใช่ไหม เอามาชนได้อย่างเดียวแค่นั้นน่ะอาจจะให้ขับหุ่นที่มี damage ตายตัวอะไรอย่างเงี้ยโอเคกว่า โอเค skill ที่1ลงมาพิผลทันทีทุกๆ10วิทำการ buff ให้พันธมิตรที่อยู่ในกลุ่มสหประชาชาตินะฮะ การตายใน1ครั้งแล้วก็พร้อมฟื้นค่า HP 80% นะครับสร้างโล่ฟ้าตามค่า Max HP 80% ในระยะเวลา11วิเนาะแล้วก็จะ มีการเพิ่มค่า Max HP 45% ทำการ ล้างผล debuff จาก skill ฝ่ายตรงข้ามที่ใส่ตัว มาริโอมายะได้แล้วก็การผลให้ด้วย11วินาทีนะครับส่วน skill ที่2เนี่ยคือ ในระหว่าง battle เนี่ยก็จะทำการล้างผลของตัวเอง ที่โดนมานะโดนจาก ผล skill ของฝ่ายตรงข้ามที่เป็น debuff นะ ล้างผลได้การได้นะครับไอ้ผลจำพวก การเคลื่อนไหวอย่างเช่น ทำให้ขยับไม่ได้ stun อะไรแบบนี้ไม่มีผลไร้ผลได้ damage ต่อเนื่องความเสียหายต่อเนื่องก็จะไม่มีผลเหมือนกันไอ้พวกลดเลือดเอยหรือว่า damage ลด HP ต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็จะไม่มีผลเหมือนกัน แล้วก็มีการเพิ่มค่า HP ให้ตัวเอง 7% 0.7 วิก็ skill passive พื้นฐานของ C2 แหละแต่อาจจะเพิ่มเติมแค่ว่าไม่โดน damage ต่อเนื่อง ไม่โดนหยุดการเคลื่อนไหวอะไรแบบเนี้ยเนาะ ถ้าถามว่าในบรรดาตู้ A ตู้ B นะ ผมสนตู้ A มากกว่าตู้ B ยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีนักบินกลุ่มสหประชาชาติเยอะก็อาจจะ ให้ C2 สุ่มหา C2 ก็ได้ถ้าคุณอวย C2 ก็ไม่ว่ากันแต่ผมแนะนำอย่างนึงว่าให้เก็บเพชร ไว้ดีกว่าเพราะว่าเราจะใกล้สู่ช่วง เทศกาลครบรอบเกมแหละ3ปีในเดือนหน้าเดือนพฤษภาคม แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีแคมเปญแบบ ฉลองจบภาคคืนชีพมีไหมก็ไม่รู้เหมือนฉลองจบ R2 อ่ะไม่แน่ใจว่ามันจะมีเสริมใหม่ทีไหม ถ้ามีก็ดีนะอยากจะสุ่ม4ดาวในที่อยู่ในภาคคืนชีพมากกว่า แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะก็อยากจะ อยากจะรู้ว่ามันมีเนื้อเรื่องต่อแหละเรารู้อยู่แล้วมันต่อสู่องค์สี่แน่ๆแต่แค่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ก็น่าจะมาเดือนหน้าเลยน่าจะมาประมาณนั้นน่ะ น่าจะมาเดือนหน้าไม่ต้นเดือนก็ ปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยต้องมาลุ้นกันอีกที เนาะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายไปละ